ตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะครับกำลังจะเดินทางไปที่หมู่เกาะสุรินทร์ เดินทางขึ้นรถเพื่อที่จะไปลงเรือกันครับ
เนี่ยพี่เดี๋ยวผมขอเวลา3 นาทีนะ
ตอนนี้ ผมลงเรือมาแล้ว เรียกว่าเหมาเรือกันเลยทีเดียว ตอนนี้เรามานั่งที่ ชมวิวสวยๆ พร้อมออกเดินทางครับ เรือออกแล้วครับ นี่กัปตันขับเรือของเราในทริปนี้ เราจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางอยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงกับอีก15 นาทีโดยประมาณ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะครับผม แทบเหมาเรือเลย เหลือเวลาอีก4 วัน เกาะที่เราจะไปเนี่ยเขาจะปิด เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะเป็นกรุ๊ปเกือบสุดท้ายเลยที่ไปเกาะสุรินทร์ เราเดินทางมา ชั่วโมงกว่านิดๆละ ใกล้จะถึงแล้วครับเกาะ อยู่ด้านหน้าเราแล้ว นี่ครับ เขาพาเราไปลงดำน้ำ
น้าเป็นคนละ
โอ้ยหาดทรายสวยมากเลยอ่ะ โอ้ สวยมากเลย สวรรค์ของนักดำน้ำ แต่ผมไม่ใช่นักดำน้ำครับ
แต่หนูเป็นนักว่ายน้ำ
อ๋อไอ้ผมเป็นนักว่ายน้ำ
ต้อนรับเข้าสู่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะคะเดี๋ยวจากนี้นะเรือจะเข้าหน้าหาดนะคะ เดี๋ยวพอลงจากเรือแล้วนะคะ รอหน้าหาดกันก่อนเรารับเสื้อกระเป๋าเสื้อผ้ากันก่อนก่อนจะเดินเข้าไปเช็คอินด้านในอุทยานนะคะ
ว้าว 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 บ่ายโมง50เราก็จะมาดำน้ำกันตอนนี้เรา
ตอนนี้กี่โมง
ต้องขึ้นเกาะก่อน ตอนนี้ 10 โมงเท่าไหร่เนี่ย 10:40
10 โมงอยู่
ครับผมตื่นเต้นไหม
เฉยๆนะ
เหรอ
อืม
ตื่นเต้นหน่อยเหอะ
อยากเล่นน้ำตอนนี้อ่ะ
ขึ้นไปบนเกาะเสร็จแล้วก็มาเล่นน้ำที่ชายหาดเลย
สัก10 นาทีอ่ะ
เดี๋ยวไปเช็คอินบนเกาะให้เรียบร้อยก่อน
อยากไปเช่าโรงแรมที่สวยที่สุด
ในนี้เขาไม่มีโรงแรมค่ะ มีแต่ ที่พักของอุทยาน คืนละ 2,000 บาท
คืนละ2,000
ใช่ เรือกำลังถอยหลัง เข้าจอดแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเดินลง ทางข้างหลังเรือนะครับ ลืมของอะไรไม่เอ่ยไม่ลืมเนาะ โอเค
ฮะ
ตอนนี้เรามาติดเกาะแล้ว
มีคนอยู่แล้วเนาะ
ยินดีต้อนรับสู่ หมู่เกาะสุรินทร์ ตรวจวัดอุณหภูมิก่อน ครับผม ครับ ตอนนี้มีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ จากการเตรียมตัวมากางเต็นท์เนี่ย คุณแม่เขาอยากนอนห้องพัก ก็เลยติดต่อทางอุทยานดูว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่าเราไม่ได้ จองล่วงหน้ามาก่อน นะครับ ตั้งใจที่แรกว่าจะมานอนเต็นท์ แล้วก็เปลี่ยนแผน นอนบ้านพักครับ เป็นบ้านพักของอุทยานแห่งชาติ เดินขึ้นไปด้านบนอีกนิดเดียวครับ สำหรับห้องพักที่นี่นะ มี2ราคานะ ถ้าห้องเล็ก คืนละ 2,000 บาท ถ้าห้องใหญ่นอน 3,000 บาท มีแอร์ สามารถเปิดได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นจนถึง 6 โมงเช้าครับ ในส่วนบ้านพักของเรานี่ก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นครับ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ อากาศก็เย็นสบายดีครับ มีอยู่หลายหลังเลย แต่ละหลังก็จะหันหน้าออกทางทะเล มาถึงแล้ว เข้าไปดูกันว่าข้างใน เป็นยังไง นี่เข้ามาก็จะเจอเตียง 2 เตียง เขาเปิด ระเบียงออกมาก็จะเห็นหาดเลยครับผม ครับ มีแอร์ครับ มีโต๊ะไว้ทำงาน แล้วก็มีห้องน้ำอาบน้ำ แต่ตอนนี้ยังเปิดไฟไม่ได้นะ เขาต้องเปิดตอน6 โมง น้ำก็เป็นน้ำเย็น ไม่มีน้ำอุ่นเนาะ อากาศร้อนอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่เราเดินจากที่พักกัน ด้านขวามือก็จะเป็นหาด ทราย สามารถลงเล่นน้ำได้เลยครับ อยู่ใกล้หาดมาก บ่ายนี้จะไปลงดำน้ำกันแล้ว สำหรับกรุ๊ป one day trip ที่มาเที่ยว เขาก็จะมาขึ้นเกาะแล้วก็รับประทานอาหารกลางวันกันที่นี่ พอรับประทานเสร็จก็ออก เรือ ไปดำน้ำกันต่อในช่วงบ่ายครับ หาดที่นี่น้ำใสมาก ใสมากๆเลยครับ คุ้มค่าแก่การเดินทางมาครับ ตรงด้านหลังนี้เป็นหาดทรายสีขาวสวยมาก แล้วเราสามารถเดิน อ้อมไปทะลุอีกด้านหนึ่งของ เกาะได้เลยนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นหาดทรายเหมือนกัน แล้วก็เป็นที่พักของเราที่อยู่ด้านนู้น นะ หรือจะเดินมาจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้นั่งเรือแบบไหนไปนะครับ เป็นเรือหางยาว หรือว่าจะเป็นเรือสปีดโบ๊ททางด้านนู้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เรากำลังจะไปไหนกันครับผม
ไปดำน้ำ
ดำน้ำ จากจุดนี้เราไปที่ไหนกันบ้างครับพี่
วันนี้เราไปโตลีลาอวกาศครับผม จะไปดูฉลามกับข้อเต่านะครับ เราต้องไปลุ้นก่อนว่าเจอหรือเปล่าครับ แต่ปกติเจออยู่แล้วครับผม
น้ำใสมากครับ ยิ่งกว่ากระจกเลย มองทะลุเห็นลงไปถึงข้างล่างเลยครับ กระโดด ตุ้ม ตุ้ม มาถึงแล้วหมู่เกาะสุรินทร์ ข้างใต้นี้สวยมากครับผม เราลงไปดูอีกทีนึง